กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและลูกค้าที่เคยอุดหนุนผมทุกคนนะครับผมนี่วันนี้จะเป็นแบบว่าเกจิใหม่เลยที่ได้นำเข้ามาให้พี่ชมกันนะครับผม หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะพี่นะเจริญพรล่างอายุวัฒนมงคล96ปีนะพี่นะงานทอดกฐินนะครับผมปี56เจริญพร หลังยันต์เกราะเพชร เนื้อทองแดงนะครับผมหรือพี่ๆจะเรียกกันว่า เจริญพรล่างนั่นเองนะครับผมมาเรามาฟังประวัติของหลวงปู่หงษ์กันก่อนดีกว่าเกจิคณาจารย์นะพี่นะในโซนอีสานใต้นะครับผม หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเดิมชื่อว่าสุวรรณหงษ์จะโมดินเกิดเมื่อวันที่5มีนา 2460นะครับผม เมื่ออายุ18ปีก็ได้บวชทดแทนบุญคุณบิดามารดา7วันแต่พอครบ7วันเด็กชายสุวรรณหงษ์รู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพักในพระพุทธศาสนาจึงสึกจากเณร และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ครบเกณฑ์ 20 ปีที่วัดเพชรบุรี อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ได้รับฉายาว่าพรหมปัญโญความหมายผู้มีปัญญาดุจพรหม นะครับผมหลวงปู่ก็ได้แสวงหาความรู้ แล้วก็สรรพศาสตร์มนตาจากครูบาอาจารย์และได้จาริกธุดงค์ข้ามประเทศไปยังกรุงพนมเปญจังหวัด ประเทศกัมพูชานะครับผมหลวงปู่ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาเมตตามหานิยมกำบังภัยแคล้วคลาดและป้องกันคุณไสยและมีประสบการณ์อีกมากมายที่ประเทศกัมพูชาทั้งตอนโจรปล้นสะดมสงครามโลก ลูกปืนใหญ่นะครับผมลูกแบบโอ้โหต่างๆเนี่ย เยอะเลยลองไปหาอ่านดูนะครับผม ไม่สามารถทำอันตรายต่อหลวงปู่หงษ์ได้นะพี่นะผมบอกได้เลยนะครับผมและยังมีอีกเรื่องราวอีกมากมายภายหลัง ท่านได้จำวัดที่สุสานทุ่งมนหรือวัดเพชรบุรีต่อมาหลวงปู่หงษ์ได้รับสมณศักดิ์เมื่อปี 2523 นะครับผมหรือ 2523 นั่นเองพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีนะพี่นั้นในพระราชทินนาม พระครูปราสาทพรหมคุณนะครับผมและในช่วงต่อมาปี 2535 นะครับผมได้รับ เลื่อนสมณศักดิ์ นะครับผมพระครูสัญญาบัตรชั้นโทนะพี่นะในราชทินนามหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญชื่อเดิมแห่ง สุสานทุ่งมน ละสังขารเมื่อนะครับผมวันที่5มีนา 2557โอ้โหสุดนะครับผม ท่านได้ละสังขาร ตรงกับวันเดียวกับวันเกิดของท่านเลยนะพี่นะ นะพี่นะสิริอายุนะครับผมได้97ปี สุดยอดนะครับผม วิชาต่างๆอะไรต่างๆเป็นโหเป็นที่แบบเลื่องลือนะพี่นะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับผมและรุ่นเนี้ยเป็นหลังยันต์เกราะเพชรรุ่นแรกนะผมบอกก่อนนะครับผม นี่ด้านบนห่วงเป็นไง เราจะสังเกตได้เลยจะเป็นห่วงแบบ รอบๆห่วงตรงกลมๆเห็นไหมเขาจะมีขีดๆจะมีขีดๆรอบห่วงเลยนะครับผมน่าจะเกิดจากการผลิตเลยนะพี่นะนี่นะครับผมจะเป็นแนวๆนี้เท่านั้นนะพี่นะของเก๊ออกมาบานเลยตอนนี้นะครับผมแล้วตอนนี้กระแสหลวงปู่หงษ์แรงสุดๆนะพี่นะ นะครับผมนี่ หลวงปู่หงษ์นะครับผมนั่งแบบว่าพับเพียบเต็มองค์นี่ ใบหน้าต่างๆนะครับผมดวงตาเนี่ยเขาจะแบบว่าลึกคมเลยจะเป็นแบบว่าลึกเป็นเม็ดตานะพี่นะใบหูต่างๆคมชัดเลยนะครับผมพี่จัน นี่นะพี่นะนี่รอยคอตรงแบบว่าตรงช่วงแขนต่างๆนะครับผมนี่เราต้องเห็นเลยนะครับผมคมชัดนะพี่นะความแบบว่ากีบจีวรต่างๆสังคติต่างๆนะครับผมรัดประคตอะไรอย่างนี้ต้องเห็นลวดลายนะครับผมจะไม่ใช่เรียบๆไปนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมเอ่ยจะเป็นแบบมีความยับของจีวรอะไรแบบนี้ นี่นะครับผม นั่งพับเพียบนะพี่นะนี่ส่วนนี่นิ้วนะครับผมเล็บชัดเลยนะพี่ท่านและถ้าเห็นแบบโดยรอบกายองค์ปู่เนี่ยจะเห็นแบบว่าสีแบบส้มๆแปดๆนะครับผม เป็นกับทุกเหรียญผมบอกได้เลยเป็นกับทุกเหรียญนะพี่นะ นี่แล้วตรงช่วงนี้นะครับผมจะเห็นขีด ขีดน่าจะเกิดจากการปั๊มเหรียญเลยนะพี่นะช่วงลำแขนองค์ปู่ข้างๆนี่เห็นไหมเอ่ย จะมีขีดบางช่วงนะครับผมช่วงหัวไหล่แล้วก็มาตรงช่วงมือช่วงแขนอะไรอย่างงี้นะครับดูฝั่งนี้บ้างสิ ฝั่งนี้ก็จะมีน้อยนะครับผมจะมีจางๆมีนิดหนึ่งนี่ตรงช่วงมือจะเห็นชัดหน่อยนะครับผม สำหรับฝั่งนี้นะพี่นะนี่นะครับผมน่าจะเกิดจากการปั๊มเกิดจากการผลิตเลยนะครับผม นี่เหรียญนี้ออกปี56นะพี่นะต้องบอกก่อนนะครับผม กฐินอายุวัฒนมงคล96ปีหลวงพ่อนี่แล้วเห็นไหมตรงช่วงใต้แบบใต้ฐานเนี่ยเขาจะมีขีด จะมีขีดนะครับผมสำหรับของแท้ช่วงนี้เป็นแบบว่า ร่องที่เป็นความลึกอะไรเงี้ยเราต้องดูนะครับผมเผื่อแบบว่ามีตำหนิของแท้ให้เราได้ดูนะพี่นะ วันนี้นะครับผม ก็จากที่ได้ฟังประวัติกันมาผมก็เลยจัดมาแบบ เริ่มสายศรัทธามากนะครับผมนี่ตรงเจริญพรเห็นไหมเอ่ย เขาจะดูมีขีดๆนะพี่นะจะดูมีขีดๆเห็นไหม จะมีขีดตรงตัดกับคำว่าเจริญพรไปเลยนะครับผมสองช่วงตัวอักษรนะพี่นะ ตัวอักษรเขานี่ก็จะคล้ายกับ เขียนคล้ายๆกับ ภาษาอะไรว่าเขมรหรือลาวหรือพม่านะอะไรนะคล้ายๆคล้ายๆนะพี่นะดูจากช่วงตัวอักษรนะครับผมนี่อักขระยันต์ล้อมรอบนะครับผมทุกท่านและเราสังเกตได้ตรงช่วงแบบเนี้ย ที่เป็นพื้นเหรียญติดกับสันเหรียญเนี่ยจะเห็นได้เลยจะมีเส้นขึ้นมา เส้นหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นการล่างกันอะไรหรือเปล่านะครับผมการล่างแบบล่างบล็อกอะไรอย่างนี้แกะบล็อกก็จะมีเส้นขึ้นมาหรือเกิดจากการปั๊มก็เป็นได้นะครับผม และเห็นไหมรอบๆตัวอักขระยันต์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยแบบว่า เป็นสีส้มๆนะครับผมถ้าเกิดจากถ้าผมจำถ้าเดาไม่ผิดอาจจะเป็นกระแสปั๊มนะพี่นะ ปั๊มหลายๆทีจนแบบความร้อนความอะไรเพราะว่า เกจิหลายๆรุ่นหลายๆองค์ก็เห็นเป็นแบบนี้ซะเยอะนะครับผมพี่ท่าน นี่นะพี่นะเห็นไหมเอ่ยเป็นหมดเลยเป็นรอบเลยนะครับผมดูแบบ เป็นผิวไฟผิวไฟนะพี่นะ นี่นะครับผม สวยมากนะพี่นะ นะครับผมพี่ท่านต้องบอกได้เลย ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเดือนที่แล้วหรือก่อนนั้นเนี่ยนี่เดี๋ยวดูนี่ก่อนยันเกาะเพชรนะครับผม ไม่ตายโหงไม่ตายจากพิษสัตว์นะครับผมปลอดภัยจากคุณไสยเด้งคุณไสยกลับหาผู้ทำ <laughs> นะครับผมมาสิบอกเลยนะครับผมยันที่มีพลานุภาพแบบสุดในรุ่นนะพี่นะ อ่ะนะครับผมเรามาดูหลังห่วงกันหน่อยเนี่ยหลังห่วงถ้ามีขีดขีดแบบเนี้ย เฟี้ยวเลยซื้อได้เลยนะครับผม นี่ของแท้เขาก็จะมีขีดขีดเหมือนรอยตะไบรอยฝนอะไรอย่างนี้นะครับผมขึ้นบน นะครับพี่ท่านแล้วผมบอกเลย รุ่นนี้เขามีแยกบล็อกเลยนะครับผมบล็อกวงเดือยบล็อกขีดบล็อกอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้ให้ดูแบบรูปแบบเหรียญไว้ก่อนแล้วกันนะพี่นะนี่ด้านบนนะครับผมเขาจะเขียนว่า พระพรหมปัญโยนะพี่นะแล้วก็จะวงเล็บหงนะครับผมถ้าสังเกตตรงตัวอักษรเนี่ย เห็นไหมเขาจะไม่ตรงเป็นแท่งนะครับผมก็อาจจะแบบว่า เป็นสันแล้วก็จะมีขีดบ้างแล้วก็อาจจะแบบว่า ยังไงอะเนี่ยลองสังเกตดูนะครับผมจะไม่ได้สันแบบว่าเท่ากันทั้งหมดนะพี่นะอาจจะมีเป็นคลื่นเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเขียนของปลอมเนี่ย ตรงหอหีบเนี่ยเขาจะติดกันเลยนะครับผมตรงช่วงหัวนะพี่นะ นะครับผมนี่วงเล็บ โอ้ติดลุงด้วยอ่ะโอ้สวยสวยสวย นี่ยันเกาะเพชรนะครับผมต้องบอกได้เลยว่า สุดยอดพลานุภาพสูงสุดเป็นยันที่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ในยันนะครับผมคือคาถาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะครับผม เรียกกันว่าห้องยันนะครับผมเขียนยันลงมา7คำแล้วก็ขึ้นต้นใหม่นะครับผมเรียงกันไปอิติปิโส8ทิศชักเป็นยันนะครับผมเรียกเป็นสูตรตามเส้นที่เขาชักไป นี่นะครับผมจะชักไปก็คือจะมีความหมายเส้นขีดไปตรงไหนก็เป็นความหมายอย่างนั้น จะเป็นคาถาอิติปิโสภควานะครับผม นะพี่นะนี่แล้วก็จะตอกตรงเนี้ยผมไม่แน่เขาเรียกกันว่านะมะแต่ผมไปดูไปตรวจที่เป็นอักษรขอมเนี่ยเขียนว่าทะนะพี่นะทะทอทงอ่ะนะครับผมไม่แน่ใจถ้าใครมีความรู้ไงต้องคอมเมนต์มาได้นี่เล่นไหมขีดตรงตัวอักษรตรงเนี้ย ขึ้นชัดเลยนะครับผม จะเหมือนคำว่าเจริญพรเลยนะพี่ๆทุกท่านนี่สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมพ.ศ. 2556นะครับผมเห็นไหมตัวอักษรเขาก็จะมีติดขีดติดอะไรบ้างนะครับผมก็เกิดจากการผลิตเลยนะพี่นะและที่สำคัญรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นท้ายๆนะครับผม รุ่นท้ายๆของหลวงปู่หงเลย นะพี่นะ นี่นะครับผมขอบเนี่ยด้านหลังเขาจะดูเป็นเรียบไปเลยจะไม่มีขอบสันขึ้นมานะครับผมจะดูเรียบแต่ว่า แบบว่าเขาจะมีเนื้อเกินจากการปั๊มพเยอะขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยนี่เห็นไหมเอ่ย พเยอะขึ้นมาเกินขึ้นมานิดหน่อยนะครับพี่ท่านนี่ พเยอะขึ้นมาด้านหลังนะพี่นะ นะครับผมดูสวยไปแบบบอกได้เลยนะครับผม เป็นเกจิฝั่งอีสานรุ่นแรกๆเลยนะพี่นะที่ผมได้แบบ ได้นำมาบูชานะครับผมได้เช่าหามาแบบว่าดูผมอยากดูจริงๆเลยอ่ะเหรียญเนี่ยก็เลยเช่ามาไว้ทำคลิปให้พี่ๆท่านดูด้วยแล้วก็แบบว่าเอาไว้ส่องหาตำหนิด้วยนะครับผม ขอบตัดเป็นไง นี่นะครับผมขอบตัดเขาก็จะคมกินเต็มแบบนี้เลย ถ้ามีเหรียญแบบว่ารุ่นเนี้ยมาเทียบจะเห็นเลยนะเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงกันนะครับผม เห็นไหมนี่ขนาดยังไม่ลงกล้องยังเห็นเลยนะครับผมนี่ขอบตัดนะพี่นะ ต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับผมเห็นไหมจะมีร่องๆใครมีรุ่นนี้ลองเอามาเทียบกันดูได้ว่าเอ๊ะเราเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมทุกท่าน นะพี่นะนี่ คมกระลิบนะครับทุกท่านเหรียญนี้นะครับผม เป็นเมื่อวันที่17พฤศจิกายนปี56นะพี่นะตอนที่เหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับผมโห10 ปีแล้วนะเนี่ยโอ้นานโอ้โหนี่แบบว่าเหมือนผ่านไปแป๊บเดียวเลยนะครับผม56กับ66แล้วตอนนี้10 ปีแล้ว10 ปีแห่งเหรียญเจริญพรหลังยันเกาะนะครับผม ประสบการณ์เยอะมากรุ่นเนี่ยลองไปหาดูได้นะครับผมในอากูวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยขอบพระคุณครับ